สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับว่ากรมราชทัณฑ์อ้างระเบียบไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลทักษิณป่วยได้หากไม่ได้รับการยินยอม เนื้อหาใจความนะครับ กรมราชทัณฑ์ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าเพื่อเป็นการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของบุคคลหรือว่ากลุ่มบุคคลให้เป็นไปโดยเสมอภาคกันตามกฎหมาย ตลอดจนระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ต้องขังการสัมภาษณ์การเปิดเผยใบหน้าโดยเฉพาะข้อมูลทางการแพทย์การรักษาพยาบาลไม่ว่าจะเป็นผู้ต้องขังรายใดก็ตามเนี่ยนะครับทั้งที่เป็นคนธรรมดาธรรมดาเป็นดาราเป็นนักแสดงเป็นนักการเมืองหรือเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงอยู่ในสังคมก็ตาม ถ้าถูกคุมขังในเรือนจำโดยกรมราชทัณฑ์เนี่ยกระทรวงยุติธรรมจะเปิดเผยไม่ได้นะครับถ้าหากว่าผู้ต้องขังไม่ยินยอมและกรณีที่สามารถเปิดเผยได้เนี่ยต้องมีการลงนามในแบบฟอร์มเพื่อยินยอมให้มีการเปิดเผยข้อมูลเท่านั้น โดยต้องยึดหลักกฎหมายและก็ระเบียบที่เกี่ยวข้องซึ่งประกอบไปด้วยหนึ่ง พระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา เจ็ด ข้อมูลด้านสุขภาพของบุคคลเป็นความลับ ส่วนบุคคล ผู้ใดจะนำไปเปิดเผยในประการที่น่าจะทำให้บุคคลนั้นเสียหายไม่ได้ เว้นแต่การเปิดเผยนั้นเป็นไปตามความประสงค์ของบุคคลนั้นโดยตรง หรือมีกฎหมายเฉพาะบัญญัติให้ต้องเปิดเผย แต่ไม่ว่าในกรณีใดๆผู้ใดจะอาศัยอำนาจหรือสิทธิตามกฎหมายว่าด้วยข้อมูลข่าวสารของทางราชการหรือกฎหมายอื่นเพื่อขอเอกสารเกี่ยวกับข้อมูลด้านสุขภาพของบุคคลที่ไม่ใช่ของตนไม่ได้ ประการที่สองครับประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยยี่สิบสามเนี่ยนะครับ ผู้ใดล่วงรู้ หรือได้มาซึ่งความลับของผู้อื่นโดยเหตุที่เป็นเจ้าพนักงานผู้มีหน้าที่ โดยเหตุที่ประกอบอาชีพเป็นแพทย์เป็นเภสัชกรคนจำหน่ายยานางผดุงครรภ์ผู้พยาบาลนักบวชหมอความทนายความหรือผู้สอบบัญชีหรือโดยเหตุ ที่เป็นผู้ช่วยในการประกอบอาชีพนั้นแล้วเปิดเผยความลับนั้นในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ ผู้รับการศึกษาอบรมในอาชีพดังกล่าวในวรรคแรกเปิดเผยความลับของผู้อื่นอันตนได้ล่วงรู้หรือได้มาในการศึกษาอบรมนั้น ในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดต้องระวังโทษเช่นเดียวกันอัตราโทษแก้ไขเพิ่มเติมโดยมาตราสี่แห่งพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ ยี่สิบหก พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบ นี่เป็นประการที่สองนะครับ ประการที่สามครับ ข้อบังคับแพทยสภา ระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าด้วยการรักษาจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ข้อ ยี่สิบเจ็ด แพทย์ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด และนอกจากนี้กรมราชทัณฑ์ยังยึดมั่นในหลักการสิทธิขั้นพื้นฐานที่ผู้ต้องขังพึงได้รับตามมาตรฐานสากล ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศภาคีสมาชิกแห่งองค์การสหประชาชาติ มีการวางมาตรฐานข้อกำหนดแมนเดลาซึ่งเป็นข้อกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำแห่งสหประชาชาติว่าโดยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง โดยรายละเอียดของผู้ต้องขังในฐานะผู้ป่วยตามข้อกำหนดข้อที่ ยี่สิบหก กับข้อที่ สามสิบสอง ซึ่งกำหนดเอาไว้ว่า ข้อมูลด้านเวชระเบียนผู้ต้องขังทุกคนต้องเก็บเป็นความลับ ผู้ต้องขังมีสถานะเป็นผู้ป่วยตามปกติเมื่อเข้าพบแพทย์ผู้ป่วยต้องให้ความยินยอมบนพื้นฐานของข้อมูลที่ถูกต้อง สำหรับการตรวจหรือการรักษาทางการแพทย์ประวัติการรักษาของผู้ต้องขังต้องถูกเก็บเป็นความลับการไม่เปิดเผยข้อมูลเรื่องสุขภาพของผู้ต้องขังนั้นถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนพึงได้รับอย่างเท่าเทียมกัน ในห้วงระยะเวลาปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมราชทัณฑ์มีสถิติผู้ต้องขังที่ต้องดูแลทั่วประเทศ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบหก คน เป็นผู้ต้องขังที่เจ็บป่วยอยู่ทั่วประเทศทั้งที่เจ็บป่วยทั่วไปสามารถดูแลได้ภายในสถานพยาบาลเรือนจำหรือกรณีส่งต่อออกไปรักษาที่โรงพยาบาลภายนอก ส่งรักษาที่โรงพยาบาลภายนอกมีราวๆ สามหมื่น คน ออกรักษามากกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ครั้งและมีผู้ป่วยกรณีที่ต้องรักษาในโรงพยาบาลภายนอกเกินกว่า สามสิบ วันประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ซึ่งผู้ต้องขังทุกคนจะได้รับการดูแลด้านสุขภาพอย่างเต็มที่แม้จะต้องเผชิญกับปัญหาอัตรากำลังเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอหรือแพทย์พยาบาลและเครื่องมือทางการแพทย์ที่เป็นข้อจำกัด โดยเป้าหมายก็คือการรักษาชีวิตของผู้ต้องขังทุกคนให้ปลอดภัยซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด โดยจะเห็นได้ว่ามีอัตราการเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยลดลงอย่างต่อเนื่องดังนั้นจึงขอเรียนย้ำว่าการดูแลผู้ต้องขังให้มีสุขภาพดีเป็นมาตรฐานสากลแม้เป็นผู้กระทำความผิดก็ต้องดูแลตามหลักสิทธิมนุษยชนให้ครบถ้วนนะครับ